เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ มึงเคาะอะไรเนี่ย กี่โมงกี่ยามแล้วมึงเคาะเลยเนี่ย5 ทุ่ม อ๋อวันนี้ถ่ายคลิปดีกว่าออกบ้านตอนเคอร์ฟิวนะ โอเคตอนนี้5 ทุ่มอยู่5 ทุ่ม ออกไปทำไมวะคนกำลังหลับนอน5 ทุ่ม 23 23 23เคาะอะไรโอ้ ไป ออกก็ออกมา โอเคฮะ โอเคฮะเรามาดูกันว่าเราออกบ้านตอน5 ทุ่มตอนช่วงเคอร์ฟิวจะเกิดอะไรขึ้นเราจะโดนตำรวจจับไหมนะครับไป เฮ้ย ทำไม5 ทุ่มมึงโทรหากูวะ กูหลับ กูจำได้กูหลับ3 โมงไอ้สัตว์ตื่นมา5 ทุ่มเลยเหรอ ไอ้สัตว์5 ทุ่ม ยังกับ3 โมง เฮ้ยได้เหรอ5 ทุ่ม นี่ช่วงเคอร์ฟิวเหรอเนี่ยไม่ใช่มั้งกูหลับไป3 โมงกูจำได้ แล้วมาปลุกอะไร5 ทุ่มวะเฮ้ยแกล้งเปล่าเราอะเฮ้ยตากล้องทำอะไรมึงอะ อ๋อ แล้วหมานี่มึงอะไรเนี่ยเฮ้ย ก็เป็นความเข้าใจผิดของผมเองครับก็ทีแรกก็นึกว่า5 ทุ่มไง คือปลุกนาฬิกาตอน5 ทุ่มแล้ว เหมือนมีคนแกล้งนะแบบ ไปปรับเวลาให้มันแบบ เร็วๆขึ้นอะปลุกเลยอะตอนกูหลับอยู่อะ แค่นั้นแหละนะก็ไม่มีอะไรนะก็อย่าเข้าใจผิดนะครับ ก็ ขอเตือนมันนะครับว่าถ้าช่วงเคอร์ฟิวนี่ก็อย่าออกบ้านนะดึกๆดื่นๆก็มึงก็นอนไปเถอะนะ เขาให้ทำก็ทำไปเถอะเดี๋ยวโลกมันจะไม่โควิดเทอมก็ไม่ได้เปิดนะ คนก็จะตกงานนะครับก็ ฝากกำลังใจให้ทุกคนด้วย ให้สู้การสู้งานต่อไปนะ เด็กๆก็อยู่บ้านก็อย่าเป็นควายละมึงก็ หัดศึกษาบ้างนะเรื่องชักเรื่องอะไรอ่ะเอ้ยจุฬา ก็วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ พรุ่งนี้ก็200 sub เหมือนเดิมอยู่โอเคไปละ